ทำไมต้องรู้เรื่องลิขสิทธิ์ตอนนี้ ในสถานการณ์แบบนี้ใครๆก็ออกมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์กันมากขึ้น แล้วรูปแบบที่มักจะนิยมใช้กันก็คือการออกมาโพสต์คำคมข้อคิด หรือว่ารูปภาพสวยๆประกอบบทความของตัวเอง บางครั้งบางทีก็ไปเอาบทความของคนอื่นมา เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งนี้แหละค่ะที่จะต้องระมัดระวังเรื่องลิขสิทธิ์ให้ดีๆนะคะ ไม่ว่าการที่เราจะนำคำพูดคำคม ข้อคิด หรือบทความของใครมาใช้ในการโพสต์ของเรา เราควรที่จะต้องให้เครดิตกับเจ้าของข้อคิดหรือบทความนั้นๆด้วยนะคะ ตัวอย่างเช่น ข้อคิดจากแจ็คหม่า คำคมจากบิลเกต หรือหลักความเป็นผู้นำของจอห์นซีแม็กซ์เวลล์ นอกจากนี้การที่เราเอาภาพสวยๆมาใช้ประกอบบทความของเรา เราก็ต้องเลือกด้วยนะคะ เลือกที่จะนำภาพมาจากแหล่งที่ไม่ติดลิขสิทธิ์ ตามเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันที่อนุญาตให้ใช้รูปได้ฟรี เพียงเท่านี้การที่เราจะออกมาโพสต์สร้างตัวตน ออกมาให้ข้อคิดแนวคิด หรือนำเสนอเรื่องราวบทความต่างๆ ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องลิขสิทธิ์อีกต่อไป